ขึ้นชื่อว่าป่านะ ก็มีสิงสาราสัตว์ นานาชนิด แต่ถ้าจะ จำแนก หยาบๆแล้วเนี่ยก็มีแค่สองเท่านั้นแหละ คือสัตว์ผู้ล่ากับสัตว์ที่ถูกล่า ในป่านี่ สัตว์ผู้ล่าที่ เก่งมากเนี่ยก็คืองูนะ งูนี่มันเคลื่อนไหว อย่างเงียบเชียบ และรวดเร็ว แถมอดทนด้วยรู้จักคอย สัตว์ที่ไม่ระวังนี้ก็เสร็จงูนะ มีงูตัวหนึ่งนะ สามารถที่จะรัด ลูก กระรอกเอาไว้ได้ ก็คงไปรัด ตรงกิ่งไม้นะ กระรอกมันก็ดิ้น จนทั้งสองตัวก็ตกลงมาที่พื้น มันคงจะส่งเสียงร้องนะ ก็เลยมีกระรอกตัวหนึ่ง ลงมาจากต้นไม้นี่ มาช่วย คงจะเป็นแม่นะ ปกติกระรอกนี่มันก็กลัวงูอยู่แล้วนะแต่กระรอกตัวนี้ไม่กลัวนะ ตรงเข้าไป กัด ลำตัวของงู กัดตรงนี้กัดตรงนั้น งูเนี่ยพอมันเจ็บเนี่ยมันก็ วกกลับมานะ จะฉก กระรอกตัวแม่แต่ว่ากระรอกตัวแม่ก็ หลบหลีก งูเผลอเมื่อไหร่ก็ กระรอกก็เข้าไปกัดลำตัวของงู งูมันก็ทนนะ ไม่ยอมคลาย หรือปล่อย ลูกของมัน ลูกของกระรอก แม่กระรอกนี่ก็ไม่ยอมแพ้นะ ทั้งที่โดนงูฉก ถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ยังเข้าไปกัด ท้ายนี่งูนี่ยอมแพ้ ยอมคลายตัวนะ ปล่อย ลูกกระรอก ลูกกระรอกนี่เดี้ยงเลยนะ เพราะว่าคงจะหายใจไม่ออกอยู่นาน แม่กระรอกก็พยายามไปปลุกพยายามกระตุ้นลูกกระรอกก็ ยังไม่ยอมขยับตัว ส่วนงูนี่ก็อยู่ใกล้ๆแล้วแต่ก็คงจะไม่กล้าแล้วเพราะคงบาดเจ็บ เพลินไม่ใช่งูพิษด้วยนะ มันก็หากินจากการรัดสัตว์ที่ มันต้องการเป็นอาหาร กระรอกตัวแม่ก็เลยไม่ถูกพิษ ของงูเนี่ยทำร้ายจนตาย แล้วคงบาดเจ็บนะแต่ว่าก็พยายามที่จะช่วยลูก ลูกไม่ขยับขยื่น แม่กระรอกก็ คาบนะ ลูกกระรอกเนี่ยปีนขึ้นไปบนต้นไม้ จนปลอดภัย เราเห็น ภาพนี้แล้วเนี่ยนะ มันก็ชัดเลยนะว่า แม่กระรอกนี่มีความรักลูกมาก พร้อมที่จะเสียสละเพื่อลูก ถ้าคน มีคุณสมบัติอย่างนี้เนี่ยเราก็เรียกว่าคุณธรรม แล้วมันทำให้เราเห็นนะว่าโอ้สัตว์นี่มันก็มีคุณธรรมนะ มีความรักลูก ความรักลูกเนี่ยมันไม่ใช่มีแต่ในคนเท่านั้นนะสัตว์ก็มี แล้วก็มีอย่างน่าทึ่งด้วย เวลาเราเห็นแบบนี้เนี่ยเราก็ คงตระหนักนะว่าสัตว์นี่มันก็มีคุณธรรมมีความรักลูกมีความเสียสละ ไม่ใช่แค่สัตว์เดรัจฉานธรรมดา แต่คนบางคนนี่พอมองเห็นคลิปแบบนี้แล้วนี่ กลับมองว่า ความรักลูกของพ่อแม่ ที่เป็นมนุษย์เนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องสูงส่งอะไรเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องสัญชาตญาณ สัตว์มันก็มี นะ พอมองว่าความรักลูกเนี่ยมันเป็นเรื่องสัญชาตญาณเนี่ย บางคนก็เลยรู้สึกว่าความรักของพ่อแม่เนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ประเสริฐอะไรเลย เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานก็มีมันเป็นเรื่องสัญชาตญาณล้วนๆ พอคิดแบบนี้ก็ไม่เกิดความซาบซึ้ง ในความรักความเสียสละของพ่อแม่ แล้วก็เลยคิดต่อไปว่าเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ก็ได้ เพราะสิ่งที่พ่อแม่ทำกับเรามันไม่ใช่ เป็นเรื่องความเสียสละอะไรที่ประเสริฐอะไรเลยมันเป็นเรื่องสัญชาตญาณล้วนๆ มองแบบนี้ก็มองได้นะ แต่ถ้ามองให้ลึกนะก็จะตระหนักนะว่า เพียงแค่พ่อแม่เนี่ยทำตามสัญชาตญาณ ของความรักลูกนี่ เสียสละเพื่อลูกนี่มันก็ประเสริฐแล้วนะ เพราะว่า จะ มีพฤติกรรมแบบนี้ได้เนี่ย ต้อง ต่อสู้กับสัญชาตญาณอีกแบบหนึ่งนะ มันมีสัญชาตญาณอีกแบบหนึ่งที่มีอยู่ในสัตว์ทุกคนทุกตัวทุกประเภทรวมทั้งคนด้วย เป็นสัญชาตญาณตรงข้ามกับความเสียสละความรักลูก นั่นคือสัญชาตญาณเห็นแก่ตัวเอาตัวรอด พ่อแม่ของเราก็มีสัญชาตญาณที่ว่านี้ แต่ว่า ท่านก็ ไม่ปล่อยให้สัญชาตญาณตัวนี้เนี่ยมาครองใจ ไม่ใช่ง่ายนะการที่จะ ทนทาน หรือต้านทานกับสัญชาตญาณเห็นแก่ตัว แต่การที่พ่อแม่เนี่ยไม่ยอมให้ความเห็นแก่ตัวความเอาตัวรอดเนี่ยมาครองใจท่าน แต่ปล่อยให้สัญชาตญาณอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือความเสียสละความรักลูกเนี่ยมาเป็นใหญ่นี่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายกย่องมาก เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่คนเราเนี่ยจะ ต่อสู้กับสัญชาตญาณเห็นแก่ตัวเอาตัวรอด ซึ่งรุนแรงไม่น้อย ที่จริง คนที่บอกว่าเนี่ย ลูกไม่จำเป็นต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ก็ได้เนี่ย ไอ้ความคิดแบบนี้มันก็มาจากสัญชาตญาณนะ มันไม่ใช่เป็น ความคิดที่เกิดจากการคิดค้นอะไรที่ฉลาดหลักแหลมอะไรหรอก พื้นฐานมันก็คือสัญชาตญาณนั่นเอง สัญชาตญาณอะไรสัญชาตญาณเห็นแก่ตัว เอาตัวรอด นะ การที่คนเราปล่อยให้สัญชาตญาณเห็นแก่ตัวตัวรอดมาเป็นใหญ่แล้วก็ตกแต่งด้วย ความคิดเหตุผล จนออกมาเป็นว่าเนี่ย ลูกไม่จำเป็นต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ด้วยเนี่ย มันไม่ได้เป็นความคิดที่ฉลาดหลักแหลมอะไรเลย มันก็มีพื้นฐานจากสัญชาตญาณอีกตัวนึงนั่นแหละ แต่เป็นสัญชาตญาณที่แย่ด้วยนะคือสัญชาตญาณเห็นแก่ตัว นะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าภูมิใจมากที่มีความคิดแบบนี้นี่ นะเป็นความคิดที่ประเสริฐมีเหตุผล ที่จริงแล้วมันก็มาจากสัญชาตญาณ ที่ เรียกว่าเบื้องต่ำนั่นเอง นะ คนเราถ้าปล่อยสัญชาตญาณเบื้องต่ำเนี่ย มันคลองใจนะ ก็เกิดความวุ่นวายนะ หน้าที่ของเราคือ ไม่ยอมให้ไม่ปล่อยให้สัญชาตญาณเบื้องต่ำเนี่ยมันเข้ามาคลองใจมาก เห็นแก่ตัว ก็อาจจะจำเป็นอาจจะมีประโยชน์ แต่ว่าความเสียสละ ไม่ใช่ความรักลูกอย่างเดียวแต่ความกตัญญูต่อพ่อแม่ก็สำคัญนะ สัตว์มันก็มีนะ ลูกที่ ยอม ทำเพื่อแม่เนี่ยอย่างที่เคยเล่าเนี่ย ลูกแมวน้ำ มายืนวิงวอนร้องขอ ความช่วยเหลือจากมนุษย์บนชายหาด ส่งสายตาวิงวอน คนก็เดินผ่านไปผ่านมาจนกระทั่งมีคนหนึ่งสังเกตว่าหรือเอะใจว่า มันคงมีอะไร ที่ผิดปกติแน่นอนก็เลย ยอม เดินตาม ลูกแมวน้ำไป สุดท้ายก็ไปเจอแม่แมวน้ำ อยู่บนชายหาดแต่ว่ามีตาข่ายของชาวประมงนี่คลุมตัวไว้ ลงน้ำไม่ได้แต่ แม่นี่พอมันเจอคนมันรีบ กายเลยนะ ตะกายจะลงทะเล เพราะอะไรเพราะมันกลัวคน แต่ถ้ามันลงทะเลมันก็ตายเพราะมัน ถูกตาข่ายคลุมเอาไว้ ลูกแมวน้ำก็มีความกลัวนะนี่ก็เป็นสัญชาตญาณความกลัว แต่ลูกแมวน้ำทำเช่นนี้ได้เพราะอะไร เพราะความรักแม่ มีความกลัวแต่ก็ข่มความกลัวเอาไว้ มีความเห็นแก่ตัวแต่ก็ไม่ยอมให้ความเห็นแก่ตัวครองใจ นะนี่ลูกแมวน้ำนะ ถ้าคนเราก็เหมือนกันนะแม้เป็นลูกเนี่ย แม้เป็นคนเนี่ย ลูกทุกคนเนี่ยก็มีความกลัว มีความเห็นแก่ตัว แต่ว่า คนเราจะประเสริฐได้ก็เพราะสามารถควบคุม ไม่ให้สัญชาตญาณ เบื้องต่ำเนี่ยมันเข้ามาครองใจ มีความกลัวก็เป็นเรื่องธรรมดาเห็นแก่ตัวก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ไม่ปล่อยให้มันมาบดบัง นะความรักพ่อแม่ความกตัญญูต่อพ่อแม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะอ้างสัญชาตญาณอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอนะมันต้องดูด้วยว่าสัญชาตญาณแบบไหน ที่เรายอมให้มาครองใจสัญชาตญาณเห็นแก่ตัวเอาตัวรอด หรือสัญชาตญาณ ความรัก รักพ่อแม่หรือความกตัญญูต่อพ่อแม่ แล้วพอเราปล่อยให้ยอมให้สัญชาตญาณที่ดี มาครองใจแล้วเราก็ ทำให้มันดีงามขึ้นไป จนเป็นคุณธรรม ไม่ใช่แค่สัญชาตญาณนะแต่ว่า ประเสริฐยิ่งกว่านั้นคือเป็นเรื่องของคุณธรรมเบื้องสูง ที่มนุษย์เราทุกคนสามารถทำได้ เตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตพรที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความตรายทั้งปวงจงบำราไป สัพพะโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ